สวัสดีค่ะ พี่น้องแห่งแสงสว่าง วันนี้ดาวจุไรก็จะมาส่งข้อความต่างมิตินะของ Sananda เนี่ยว่า Sananda เนี่ยเขาก็มาพบมนุษย์ทุกคนว่าฉันนะมีความสุขมากนะที่ได้พูดคุยกับพี่น้องของฉันในหัวข้อแบบมันที่สำคัญนะที่เกี่ยวข้องเลยกับโลก สาม ดี ของคุณนะ ก็วันนี้จะมาคุยนะเรื่องเงินว่าทำไมคุณนะถึงมีระบบการเงินนะในความเป็นจริง เพราะว่าเมื่อนานมาแล้วอ่ะมนุษย์เขาก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้านะระหว่างกันและกันนะอย่างอิสระเลยเมื่อก่อนเนี่ยโดยไม่มีสิ่งที่ยึดติดหรือมีข้อจำกัดใดๆเลย แล้วระบบที่ง่ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำให้ความมืดนะมีความพอใจเพราะว่ามันนะไม่สามารถที่จะควบคุมมนุษยชาติได้ แล้วพวกมืดเขาก็คิดระบบการเงินนะเพื่อที่แบบจะมากดขี่มนุษย์ทุกคนน่ะ แล้วคุณก็ไม่สามารถมีเงินได้เลยเว้นเสียแต่ว่าคุณน่ะต้องได้รับมันนะจากการที่คุณทำงานให้บริการหรือให้กับคนบางคนน่ะในบางกลุ่มหรือว่านายจ้างอ่ะคุณต้องทำอะไรให้เขาคุณถึงจะแลกมาด้วยเงิน แล้วเหตุผลเดียวกันน่ะของการดำรงอยู่นะของเงินน่ะจะถูกสร้างขึ้นนะเพื่อเป็นทาสแล้วก็ควบคุมทุกคนแล้วก็ทุกสิ่งในโลกเนี่ย แล้วก็ The Darknet นะเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ทุกคนนะมีความสุข เพียงเพื่อที่จะกำหนดสิ่งที่คุณนะสามารถทำได้เขาก็ มีข้อจำกัดที่แนบมาแล้วก็บุคคลที่ได้รับการเลือกก็จะได้รับเงินทุนนะไม่สิ้นสุดเลยจากนั้นนะพวกเขาก็ทำตามคำสั่งนะจาก Darknet แล้วคนเหล่านี้เขาก็ปรากฏอะมาจากไหนก็ไม่รู้และสิ่งที่คุณเห็นนะก็คือว่าพวกเขาอะมีจำนวนเงินแล้วก็มีอำนาจที่แบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วพวกเขาก็เสแสร้งอะทำเป็นคนดีที่ใส่ใจมนุษย์นั่นก็เป็นการโกหกอย่างแน่นอนนะแล้วก็เป็นการเสแสร้งเท็จด้วย ภารกิจของพวกเขาอะเขาก็มักจะหลอกลวงแล้วก็ทำให้มนุษย์นะมีความคิดแบบไขว้เขวจากการก้าวไปข้างหน้าหรือว่าก้าวไปสู่โลกใหม่เนี่ย แล้วก็พัฒนาไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเนี่ยแล้วพวกเขาก็ไม่เคยสนใจใครนะแล้วก็เขาก็ทำตามคำสั่งจาก อีวิล หรือวิญญาณอันชั่วร้ายเท่านั้น ในขณะเดียวกันนะพวกเขาเขาก็พยายามที่จะทำงานนะของพวกเขาก็โดยการทำลายสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณนะโดยไม่บอกให้คุณนะรู้เกี่ยวกับมันแล้วก็เหมือนเป็นการฆ่ามนุษย์นะให้มากที่สุดนะเท่าที่พวกเขาอะสามารถจะทำได้ก็ด้วยยาเสพติดทดลองการทดสอบพวกเนี้ยที่วัยรุ่นเขาชอบจะทดลองอะไรประมาณเนี้ยและอื่นๆน่ะมันก็เป็นเป้าหมายหลักเลยของพวกเขานะก็คือการสะสมความมั่งคั่งอ่ะต่อไปโดยการขโมยมันน่ะมาจากประชากรมนุษย์ คุณก็เกิดมานะในร่างกายเหล่านี้แล้วก็ควรจะมีทุกอย่างอ่ะที่คุณต้องการด้วยฟรีแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินสำหรับอะไร แทนที่คุณนะได้รับสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่โดยการทำงานอ่ะเกือบทั้งชีวิต เพื่อเงินเพนนีอ่ะเมื่อเทียบกับคนนะที่ถูกเลือกโดยความมืดแล้วพวกระบบการเงินของพวกเขาอ่ะกำลังล่มสลายเพราะมันอยู่บนพื้นฐานของความโลภแล้วก็ความทุกข์ทรมาน แม้ว่าความพยายามอ่ะทั้งหมดนะจาก Negative One เนี่ยที่จะช่วยมันไว้นะแต่ชีวิตของคุณไม่ควรนะอยู่บนพื้นฐานของการจ่ายเงินสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างมันควรจะฟรีนั่นก็คือระบบผิวเผินนะที่ไม่มีอยู่จริงในมิติที่สูงขึ้น มันก็มีมีเพียงการสั่นสะเทือนต่ำเท่านั้นนะที่ช่วยให้สินค้าไร้สาระอะมันสามารถที่จะอยู่แล้วก็ทำงานต่อไปได้ เราอ่ะก็พูดกันมานานนะตลอดเวลานะไม่มีเงินนะใน ห้าดี คุณก็สามารถอ่ะดูเอาเองนะว่าระบบการเงินเนี่ยมันทำให้อ่ะอารยธรรมมนุษย์อ่ะมีความเสียหายมากน้อยเพียงใด คือในทุกระดับเลยเช่น ร่างกายอารมณ์สรีรวิทยาและก็อื่นๆอ่ะคือมันสร้างอาชญากรรมนะในสังคมของคุณน่ะ แล้วมนุษย์บางคนน่ะเขาเพื่อที่จะอยู่รอดได้อ่ะก็หยุดใช้ชีวิตอย่างสุจริตแล้วก็เริ่มที่จะไปขโมยหรือว่าแม้แต่ฆ่านะเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเข้าไปใช้ในมือของพวกเขา เงินในความเป็นจริงของคุณน่ะแสดงถึงความชั่วร้าย evil แล้วก็ไม่มีอะไรอื่นใดเลย ถ้านับว่าเด็กและผู้ใหญ่กี่คนน่ะที่เขาทิ้งร่างกายหรือจากไปอ่ะเพราะว่า เงินน่ะไม่พอกับค่าข้าวของเขา คือคุณนะจำเป็นต้องจ่ายเงินนะเพื่อรักษาสุขภาพของคุณนี่ก็คือเหตุผลอีกหนึ่งว่าทำไมเงินน่ะจึงต้องหายไปจากโลกของคุณแล้วสังคมมนุษย์ของคุณก็ถูกเก็บไว้ในขั้นที่ต่ำและก็ช้าไม่ให้คุณน่ะก้าวหน้าพอสู่มิติที่ห้าหรือสูงกว่า ทุกอย่างที่เนี่ยมันทำขึ้นน่ะมันก็ โดยมันมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คุณน่ะอยู่ในยุคมืดแล้วรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกนะของคุณน่ะถูกคิดค้นขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ซึ่งปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นต่อไม่เป็นพิษนะต่อร่างกายของคุณแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ แล้วความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะก็คือเมื่ออารยธรรมทั้งหมดนะเขาได้รับประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กๆอ่ะที่เอาความมั่งคั่งจากมนุษยชาติแล้วก็ยาพิษทุกคนเลยด้วยการประดิษฐ์นะที่แบบเป็นดั้งเดิมของพวกเขา แล้วก็เรียนวันเนี่ยก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ล่วงหน้าส่วนใหญ่อ่ะคือไม่ได้รับอนุญาตให้แนะนำให้คุณรู้จักนะแต่ The Dark Ones เนี่ยเขาไม่ต้องการให้มนุษยชาติอ่ะมีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่ดีแล้วพระเจ้ากำลังจะทำลาย สาม ดี Matrix แล้วก็ Negative Entities ก็แค่เรื่องของเวลาก่อนที่ระบบเงินทั้งหมดนะจะล่มสลาย แล้วก็พยายามที่จะย้ายจากเงินตราเป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็ไม่ทำงานในระยะยาวคือไม่มีอะไรไม่สามารถหยุดการทำลายความมืดได้ แล้วก็โปรดจำไว้ว่าเรารักแล้วก็สนับสนุนคุณเสมอ ตอนนี้ฉันก็จะเปิดเผยให้คุณทราบเกี่ยวกับวงโคจรของดาวเคราะห์ของคุณ คือถูกทำลายโดยการเปิดตัวดาวเทียม Starlink อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ SpaceX ซึ่งให้บริการ Darknet เนี่ยก็คือเปิดตัวดาวเทียมเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสิบเก้า เนี่ยก็คือบนจรวดนะ SpaceX Falcon ไนน์ จากช่วงเวลานั้นน่ะจนถึงวันนี้นะ ดาวเทียม เจ็ดพันหนึ่ง ดวงอ่ะก็ถูกส่งไปยังอวกาศรอบแม่ของโลก แล้วก็บริษัทเขาก็วางแผนนะที่จะมีการเพิ่มจำนวนนั้นน่ะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็มีความเป็นไปได้อ่ะที่จะยอดอ่ะจะเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นสี่พัน ดาวเทียม ทำไมอ่ะพวกเขาอ่ะถึงต้องการพวกเขาจำนวนมากเนี่ยก็คือทำไมต้องการให้มีการผลิตดาวเทียมออกไปมากมายล่ะ เหตุผลที่ SpaceX อ่ะก็คือกล่าวก็คือว่าสามารถทำให้บริการอินเทอร์เน็ต Starlink ทั่วโลกได้ นั่นน่ะมันไม่เป็นความจริง คุณไม่จำเป็นนะต้องใช้ดาวเทียมมากขนาดนั้นน่ะเพื่อทำงานนี้ให้สำเร็จ เหตุผลหลักนะสำหรับเงินก้อนใหญ่นี้ก็คือว่าการสอดแนมมนุษย์ทุกที่บนโลกสำหรับ Dark One ส่วนอื่นๆนะของมันก็คืออีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็กำลังพยายามที่จะหาดาวเคราะห์อื่นน่ะที่น่าอยู่เพื่อหลบหนีจากโลก ดาวเทียมเหล่านี้ถูกสร้างมาไม่ดีอ่ะที่ระเบิดในพื้นที่แล้วก็ตกลงไปอย่างง่ายดาย พวกเขาก็กำลังก่อให้เกิดมลพิษแล้วก็ทำลายอ่ะชั้นบรรยากาศของแม่ไก่ย่าของกองกำลังแสงกาแล็กติกเนี่ยก็คือกำลังที่จะกำจัดชิ้นส่วนที่แบบลอยอยู่รอบโลกของคุณน่ะที่มันไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วมันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยแล้วพวกเขานะก็ยังระเบิดดาวเทียม SpaceX อ่ะเหล่านี้คือก่อนที่มันจะล้มลงนะก็จะทำร้ายมนุษย์ในโลกของคุณ ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งนี้ก็คือว่า Astra Command เนี่ยเขาก็ทำลายดาวเทียมที่กำลังจะตกบนดาวเคราะห์ของคุณแล้วส่วนที่เผาไหม้ครั้งสุดท้ายน่ะของพวกเขาก็คือปรากฏบนท้องฟ้าของบัลแกเรียแล้วพวกเราน่ะ Light Being ก็จะยังคงเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เนี้ยเราก็ต้องขอขอบคุณนะราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติกก็ได้โปรดรับความรักสูงสุดของฉันด้วยก็เป็นการเปิดเผยหมายถึงว่าความจริงที่แท้จริงจาก Sananda นะคะก็ผ่านอีลีนาเวลาเกสอ่า channeling นะคะมาสู่มนุษยชาติแล้วก็มาย้ำข้อความกันว่าตอนนี้เราอะแสงสว่างเนี่ยชนะแล้วนะก็มีนะคะชาวเพอาเดียนน่ะชื่อว่าคาร่าเขาก็เป็นทูตของเพอาเดียนน่ะเขาก็บอกว่าแสงได้ชนะแล้ว I am a Kara นะฉันก็มาอยู่กับคุณในตอนนี้ก็คือมันเป็นแบบช่วงเวลาเหล่านี้ที่เราทุกคนน่ะต้องแบ่งปันน่ะด้วยกัน ใช่เลยฉันนะก็อยู่บนเรือนะของฉันนะก็คือกำลังจะเข้าร่วมประชุมของคณะกรรมการนะแต่ความสนใจของฉันนะอยู่กับคุณเสมอนะกับคุณเนี่ยคือคนเหล่านั้นน่ะที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราน่ะคือคุณทั้งหมดก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแสงสว่างของเราคือครอบครัวสตาร์ซีดนะผู้ที่มาจากอารยธรรมที่แตกต่างกันนะมากมายเลย แล้วพวกคุณบางคนก็มาจากดาวลูกไก่บางคนก็มาจากซิเรียสแล้วก็ระบบต่างๆทั้งหมดนะที่พวกคุณมา ก็คือแต่ว่าคุณก็รู้ว่าเราทุกคนนะเป็นหนึ่งเดียวกันในทุกๆทางเลย คือแป๊บๆเราก็เดินนะมาด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราก็มากระจายแสงแตกแยกออกไปทำงานรู้จักแสงแล้วก็เป็นแสงสว่าง แล้วคุณก็รู้ได้อย่างไรอะว่านี่ก็คือสิ่งที่คุณมาเพื่อทำคุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะของการแสดงความรักนี่ก็คือกลับมาสู่ดาวเคราะห์แล้วแสงสว่างก็กลับสู่ดาวเคราะห์แสงสว่างก็เอาชนะความมืดทุกหนแห่งคุณมาที่เนี่ยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะของสิ่งนี้แล้วก็แสงสว่างในทุกที่ที่คุณไปไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในขณะนี้ แล้วก็มีแผนกใหญ่กำลังมาและพวกคุณที่ตระหนักนะกำลังเริ่มที่จะเห็นมันมากขึ้นเรื่อยๆคือมันจะยิ่งออกเสียงมากขึ้นนะในเวลาที่จะมาถึงเนี่ยคือแผนกที่ดีหรือสิ่งที่คุณรู้ในฐานะเมล็ดข้าวที่แยกออกมาจากปูร่าหรือจากเปลือกเนี่ย สิ่งนี้มันก็คือยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็จะยังคงออกเสียงมากขึ้นเรื่อยๆคือไม่ต้องกังวลนะเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออย่าปล่อยให้สิ่งนี้มันมาลดความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ เพราะว่าคุณทุกคนนะก็รู้คือโดยการเข้าไปในสิ่งนี้นี่ก็คือสิ่งที่คุณนะจะต้องรู้สึกอาจจะไม่ได้อยู่ในรายละเอียดที่แน่นอนแต่รู้แผนของมันคือสำหรับพวกคุณนะทุกคนนะรู้แผนการข้างหน้าคือแผนการของพระเจ้า คุณไม่รู้ว่ามันจะจบอย่างไรนะคือคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าทำไมอ่ะทุกอย่างอ่ะจึงเป็นของเหลวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงขึ้นนะมันก็อยู่กับจิตสำนึกของมนุษย์นะไม่ใช่โลกใบนี้แต่คุณควรรู้ว่าแสงสว่างไม่ใช่แค่ชนะที่นี่แต่มันชนะไปแล้วทั้งหมดมันก็เกี่ยวกับการเล่นบทบาทอย่างต่อเนื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องในบทนี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะว่าทุกคนอ่ะเราลงมาเล่นละครมันเป็นเกมชนิดหนึ่งเพื่อมาตื่นรู้ แค่ปล่อยให้มันเปิดเผยนะแค่ขณะที่คุณดู แล้วก็เขาก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็ขณะที่คุณตระหนักนะถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกของคุณก็รู้ว่ามันนะไม่สามารถที่จะส่งผลกระทบนะต่อโลกภายในของคุณหากคุณไม่ปล่อยให้มันมันก็ไม่สามารถที่จะลดความถี่สั่นสะเทือนของคุณได้เว้นแต่ว่าคุณน่ะจะอนุญาตก็ขึ้นอยู่กับคุณน่ะที่จะเดินหน้าผ่านกระบวนการนะของ Ascension นี้ก็โดยรู้ว่าคุณน่ะกำลังควบคุมกระบวนการ คือพวกเขาทำมันมากขึ้นเรื่อยๆคุณก็สามารถที่จะรักษาความถี่สั่นสะเทือนน่ะให้สูงขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าคนรอบข้างคุณนะกำลังลดความถี่ของพวกเขาลง นี่ก็คือวิธีนะที่คุณน่ะจะวัดการขึ้นสู่ขณะที่คุณน่ะก้าวหน้า นี่ก็คือวิธีที่คุณนะจะวัดแสงสว่างอะที่เหนือกว่าความมืดเมื่อคุณเดินไปข้างหน้า ฉันน่ะใช้คำว่าก้าวต่อไป คุณไม่อยากกลับไปแม้ว่าคำพูดตอนนี้มันก็มาจากอำนาจมืด คือเราจะไม่กลับไปอีกแล้วคุณก็ตอบว่าหลายคนน่ะ ก็ตอบว่าเพื่ออะไรล่ะ ไม่ล่ะคุณจะไม่กลับมาเหมือนเดิมไม่อยากกลับมีสภาพที่จะใช้เงินทำงานต่อไปคือในภาพลวงตาที่สามหรือเมทริกเนี่ยคือคุณจะไม่กลับไปที่นั่นอีกคุณจะต้องก้าวต่อไปเสมอเพื่อไปมิติที่สูงขึ้น แต่ตอนนี้นะเมื่อคุณนะไปข้างหน้าสิ่งเหล่านั้นที่คุณมีนั้นในสมัยก่อนหน้านี้ ก็คือเมื่อความถี่สั่นสะเทือนสูงแน่นอนเลยมันย้อนกลับไปในเวลาก็คือไปช่วงของเลมูเรียนน่ะแล้วส่วนของเวลานั้นน่ะแอตแลนติกนะแล้วก็อารยธรรมอื่นๆน่ะที่อยู่ที่เนี่ยบนโลกอ่ะก็คือความถี่สั่นสะเทือนเหล่านั้นน่ะที่คุณมีแล้วเนี่ยคือคุณก็จะมีอีกครั้งหนึ่งด้วยความรักทั้งหมดนะที่เกี่ยวข้องเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็จิตสำนึกที่มาพร้อมกับมัน นั่นก็คือว่าเหตุผลนะที่คุณมาที่เนี่ยนี่ก็คือสิ่งนะที่คุณนะกำลังมองหา ก็โปรดจงตระหนักว่าเราอยู่ในสภาของเราและก็ยังมีสภาอีกหลายคนนะที่ช่วยเดินแผนต่อไป และเราก็กำลังติดต่อกับสถานคือสภาที่เนี่ยบนดาวเคราะห์เนี่ยคือสภาโลกเนี่ยใช่เลยมันมีสภาโลกอยู่คือไม่ใช่ความเป็นผู้นำที่คุณกำลังคิดถึงคือไม่ใช่รัฐบาลหรือ government เนี่ยก็คือเคล็ดลับภายในนะ White Hat Alliance เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของเรื่องนี้ด้วยคือพวกเขาทั้งหมดก็ทำงานร่วมกันนะในเรื่องนี้ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่าไม่กี่คนนะที่จะเปรียบเทียบภายในของกองกำลังมืดก็จะสามารถที่จะเอาชนะ แล้วก็พลังของแสงสว่างทั้งหมดที่อยู่ที่เนี่ยในตอนนี้ พวกที่อยู่บนพื้นผิวที่เนี่ยก็คือข้างในแล้วก็ข้างบนแล้วพวกเรานะก็คือ Legion เราอยู่ที่เนี่ยก็คือเชื่อมั่นในแผน แล้วทำไมแผนมันไม่แซงไปนะจุดนี้ล่ะเพราะว่าคุณนะชนะแล้วแสงสว่างเนี่ยตอนนี้คุณต้องดูมันนะให้ถึงข้อสรุปของมันน่ะ แล้วก็สันติภาพนะแล้วก็ความรักทั้งหมดของฉันน่ะก็จงอยู่กับคุณทุกคนพี่ชายน้องสาวคุณที่เป็นส่วนหนึ่งอ่ะของครอบครัวของเราของแสงนะคะก็ขอบคุณข้อความดีๆนะคะจากต่างดาวนะที่สื่อสารนะคะ ผ่านกระแสจิตหรือโทรจิตหรือเรียกว่าเทเลพาติกเนี่ยก็คือส่งลงมาแล้วก็ข้อความก็เอามาสู่มวลมนุษยชาติได้รับรู้กันเพราะว่าเราทำงานโคกันเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาตื่นรู้กับดาวจุไรขอให้มีความสุขและขึ้นสู่มิติที่ห้าแล้วก็มีความสุขและมีอิสระเสรีอย่างแท้จริงนะคะสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย